พ่นแล้วครับ สีขาว รีโว เดี๋ยวลงสีไปก่อนครับ โอ้โห โคตรเหม็นเลยสี พ่นไล่ฝาท้ายก่อน ไล่ไปทีละช็อต ช่างเออาการหนักครับ รับเหมาพ่นสีทั่วราชอาณาจักร เพิ่งฝึกได้ 2 วันเอง ฝีมือดีไม่ดีคิดเอาเองก็แล้วกัน เพิ่งฝึกได้ 2 วันครับ ได้ขนาดนี้ 2 วัน รีโวสีขาวครับ เพิ่งเสร็จหมาดๆ เพื่อนๆว่าไงครับผม รีวิวให้ดูแล้วครับ กระบะรีโวสีขาว ขาวเฉยๆ ขาวธรรมดาไม่มีมุก โอเคครับ เสร็จหมาดๆ รีโว รีโว เกียร์แลกเกอร์ก็ธรรมดาครับ สีหนึ่งทั่วไป ทั้งคัน ยกเว้นหลังคา กันชน อะไหล่พ่นเป็นสีขาวหมด โอเค